เราคือชาติไทยพัฒนายึดปวงประชาเป็นวิธี ให้พี่น้องอยู่ดีกินดีคือปลายทางที่จะก้าวไป ชาติไทยพัฒนาบนเส้นทางประชาธิปไตย
คือทางที่เราจะก้าวไปมั่นคงในอุดมการณ์
ยึดมั่นสถาบันหลักสร้างความรักสอดประสาน
ยึดถือธรรมาภิบาลเป็นรากฐานอันประเทือง
เชื่อในวิถีนิติธรรมเป็นหลักนำทางการเมือง
ปัญหาแต่ละเรื่องคลี่คลายได้ด้วยสามัคคี
เราคือชาติไทยพัฒนาเราคือชาติไทยพัฒนายึดปวงประชาเป็นวิธี ให้พี่น้องอยู่ดีกินดีให้พี่น้องอยู่ดีกินดีคือปลายทางที่จะก้าวไป ร่วมใจกันพัฒนาบนเส้นทางประชาธิปไตย
คือทางที่เราจะก้าวไปมั่นคงในอุดมการณ์
ร่วมใจกันพัฒนาบนเส้นทางประชาธิปไตยคือทางที่เราจะก้าวไป เราคือชาติไทยพัฒนาบนเส้นทางประชาธิปไตยเราคือชาติไทยพัฒนาเราคือชาติไทยพัฒนา เราคือชาติไทยพัฒนายึดปวงประชาเป็นวิธี ให้พี่น้องอยู่ดีกินดีคือปลายทางที่จะก้าวไป ชาติไทยพัฒนาบนเส้นทางประชาธิปไตย
คือทางที่เราจะก้าวไปมั่นคงในอุดมการณ์
ยึดมั่นสถาบันหลักสร้างความรักสอดประสาน
ยึดถือธรรมาภิบาลเป็นรากฐานอันประเทือง
เชื่อในวิถีนิติธรรมเป็นหลักนำทางการเมือง
ปัญหาแต่ละเรื่องคลี่คลายได้ด้วยสามัคคี
เราคือชาติไทยพัฒนา เราคือชาติไทยพัฒนายึดปวงประชาเป็นวิถี ให้พี่น้องอยู่ดีกินดีให้พี่น้องอยู่ดีกินดีคือปลายทางที่จะก้าวไป ร่วมใจกันพัฒนาบนเส้นทางประชาธิปไตย
คือทางที่เราจะก้าวไปมั่นคงในอุดมการณ์
ร่วมใจกันพัฒนาบนเส้นทางประชาธิปไตยคือทางที่เราจะก้าวไป เราคือชาติไทยพัฒนาบนเส้นทางประชาธิปไตยเราคือชาติไทยพัฒนาเราคือชาติไทยพัฒนา เราคือชาติไทยพัฒนายึดปวงประชาเป็นวิถี ให้พี่น้องอยู่ดีกินดีคือปลายทางที่จะก้าวไป ชาติไทยพัฒนาบนเส้นทางประชาธิปไตย
คือทางที่เราจะก้าวไปมั่นคงในอุดมการณ์
ยึดมั่นสถาบันหลักสร้างความรักสอดประสาน
ยึดถือธรรมาภิบาลเป็นรากฐานอันประเทือง
เชื่อในวิถีนิติธรรมเป็นหลักนำทางการเมือง
ปัญหาแต่ละเรื่องคลี่คลายได้ด้วยสามัคคี
เราคือชาติไทยพัฒนาเราคือชาติไทยพัฒนายึดปวงประชาเป็นวิถี ให้พี่น้องอยู่ดีกินดีให้พี่น้องอยู่ดีกินดีคือปลายทางที่จะก้าวไป ร่วมใจกันพัฒนาบนเส้นทางประชาธิปไตย
คือทางที่เราจะก้าวไปมั่นคงในอุดมการณ์
ร่วมใจกันพัฒนาบนเส้นทางประชาธิปไตยคือทางที่เราจะก้าวไป เราคือชาติไทยพัฒนาบนเส้นทางประชาธิปไตยเราคือชาติไทยพัฒนาเราคือชาติไทยพัฒนา เราคือชาติไทยพัฒนายึดปวงประชาเป็นวิถี ให้พี่น้องอยู่ดีกินดีคือปลายทางที่จะก้าวไป ชาติไทยพัฒนาบนเส้นทางประชาธิปไตย
คือทางที่เราจะก้าวไปมั่นคงในอุดมการณ์
ยึดมั่นสถาบันหลักสร้างความรักสอดประสาน
ยึดถือธรรมาภิบาลเป็นรากฐานอันประเทือง
เชื่อในวิถีนิติธรรมเป็นหลักนำทางการเมือง
ปัญหาแต่ละเรื่องคลี่คลายได้ด้วยสามัคคี
เราคือชาติไทยพัฒนาเราคือชาติไทยพัฒนายึดปวงประชาเป็นวิถี ให้พี่น้องอยู่ดีกินดีให้พี่น้องอยู่ดีกินดีคือปลายทางที่จะก้าวไป ร่วมใจกันพัฒนาบนเส้นทางประชาธิปไตย
คือทางที่เราจะก้าวไปมั่นคงในอุดมการณ์
ร่วมใจกันพัฒนาบนเส้นทางประชาธิปไตยคือทางที่เราจะก้าวไป เราคือชาติไทยพัฒนาบนเส้นทางประชาธิปไตยเราคือชาติไทยพัฒนาเราคือชาติไทยพัฒนา เราคือชาติไทยพัฒนายึดปวงประชาเป็นวิถี ให้พี่น้องอยู่ดีกินดีคือปลายทางที่จะก้าวไป ชาติไทยพัฒนาบนเส้นทางประชาธิปไตย
คือทางที่เราจะก้าวไปมั่นคงในอุดมการณ์
ยึดมั่นสถาบันหลักสร้างความรักสอดประสาน
ยึดถือธรรมาภิบาลเป็นรากฐานอันประเทือง
เชื่อในวิธีนิติธรรมเป็นหลักนำทางการเมือง
ปัญหาแต่ละเรื่องคลี่คลายได้ด้วยสามัคคี
เราคือชาติไทยพัฒนาเราคือชาติไทยพัฒนายึดปวงประชาเป็นวิธี ให้พี่น้องอยู่ดีกินดีให้พี่น้องอยู่ดีกินดีคือปลายทางที่จะก้าวไป ร่วมใจกันพัฒนาบนเส้นทางประชาธิปไตย
คือทางที่เราจะก้าวไปมั่นคงในอุดมการณ์
ร่วมใจกันพัฒนาบนเส้นทางประชาธิปไตยคือทางที่เราจะก้าวไป
คุณเป๋ นะครับหรือคุณวีระ ซึ่งเป็นเลขานุการของนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบุรีพูดจาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ ว่าภาพรวมของการเกิดขึ้น ของยุทธพลอังกินันที่เดินตามรอยเท้าของพ่อหรือบิดาของท่านนะครับที่ชื่อว่ายุทธอังกินันทำหน้าที่และมีการงานอย่างไรบ้างครับ วันนี้แค่สสของคนเมืองเพชรพี่น้อง พี่น้องเห็นว่า ยุทธพล รู้จัก ใครๆก็รู้จัก เนื่องจากว่าสสของคนนี้สสคนนี้ มีนามสกุลชื่อว่าอังกินัน บางคนไม่รู้จักชื่อ รู้จักแต่คำว่าอังกินัน ไปพูดจาตามโต๊ะอาหารบ้างนินทาบ้าง พี่น้องครับ สิ่งเหล่านี้เพราะว่าอะไรเพราะอังกินันรับใช้พี่น้องประชาชนคนเมืองเพชรมาเจ็ดสิบปีแล้วครับพี่น้อง เจ็ดสิบปีของคำว่าอังกินันสร้างคุณอนันต์ประโยชน์ให้กับคนเมืองเพชร เป็นลูกบ้านใกล้ครับ พี่น้องรู้จักไหมครับไอ้ลูกบ้านใกล้อะ ไอ้ลูกบ้านไกลนี่แหละครับตัวดีแหละ พี่น้องจะสังเกตถ้าใครมีลูกใครมีบุตรหลาน ลูกบ้านไกลคือคือลูกที่เลี้ยงดูพ่อแม่อยู่ใกล้ชิดพ่อแม่ อยู่กับปู่ย่าอยู่กับตายายพี่น้องครับลูกบ้านไกลคนนี้ถูกดุบ้างถูกด่าบ้างถูกว่าบ้าง ไม่เป็นไร ลูกบ้านใกล้ก็ยังคง หาชีพเลี้ยงดูทำกับข้าวทำกับปลา ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง ถูกดุถูกด่าบ้างไม่เป็นไร แต่พี่น้องรู้จักลูกบ้านไกลไหมครับ ถ้าลูกบ้านไกลไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ไอหากินอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เป็นพี่เป็นน้องเรา พอกลับมาทีหนึ่งนะครับโอ้โห พ่อเราแม่เรา โอ้ยังกับไข่ในหิน กินยังข้าวยังลูก กินอย่างนี้สิลูก แต่พอกินเสร็จลูกบ้านไกลกลับกรุงเทพไปด่าไอ้ลูกบ้านไกลอีกแล้ว อยู่อย่างนี้ เพราะว่าอะไร เพราะอังกีนันอยู่คู่กับคนเมืองเพชรมานาน ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างพูดจาปราศัยกันบ้างใกล้ชิดเพราะคนกันเองอย่างนี้แหละครับ พี่น้องครับพื้นที่ใหญ่โตของความเป็นของคนเมืองเพชรเนี่ยพี่น้องจะเห็นว่า เมืองเพชรบุรีกับการที่เห็นว่าสสของคนเมืองเพชรที่ชื่อว่ายุทธพลอังกีนันที่พรรคชาติไทยพัฒนานี่นะครับพี่น้องไม่ใช่ธรรมดานะครับ เนื่องจากว่าสสระบบบัญชีรายชื่อ หรือที่เรียกว่าระบบปาร์ตี้ลิสต์ปาร์ตี้ลิสต์กันแล้วนะครับพูดกันปิดปากหรือเขาเรียกว่าระบบบัญชีรายชื่อสสอย่างนี้ไม่ได้ดูแค่ตำบลคลองกระแชงท่าลาด แต่พี่น้องจะต้องดูแลพี่น้องประชาชนคนจังหวัดเพชรบุรีทั้งหมด สี่แสนห้าหมื่นหกพัน กว่าคน พื้นที่ หกพันสองร้อยยี่สิบห้า จุดหนึ่งสามแปด ตารางกิโลเมตร พี่น้องครับพื้นที่ใหญ่โต แปดอำเภอไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมืองอำเภอบ้านแหลมอำเภอเขาย้อยอำเภอบ้านลาดอำเภอหนองยาป้องอำเภอท่ายางอำเภอชะอำดูแลทั้งหมดนะครับ เก้าสิบสามตำบล หกร้อยเก้าสิบแปดหมู่บ้าน สี่แสนห้าหมื่นหกพัน ฝากคนพี่น้องต้องดูแลทั้งหมดนะครับพี่น้องจะต้องได้รับประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด พี่น้องครับ นี่ก็คือสิ่งที่สส จำเป็นจะต้องเดินทางมาพบปะพี่น้องวันนี้เริ่มต้นตั้งแต่คลองกระแชงเริ่มต้นจากท่าลาบคลองกระแชงและก็ยังไปอีกหลายตำบล พี่น้องครับ วันนี้ เรา จะต้องมาฟังตัวจริงเสียงจริง ที่ทำหน้าที่ในการเป็นสสของคนเมืองเพชรเพื่อประชาชนของคนเมืองเพชรพี่น้องครับเสียงตบมือต้อนรับดังๆให้กับสสผู้กล้าที่ใช้คำพูดว่าทำมากกว่าพูดครับสสยุทธพลอังกินันท์ครับ
สวัสดีครับ พอเห็นคนเยอะๆแล้วสั่นเหมือนกันนะครับ แต่สั่นสู้นะครับ พี่น้องครับต้องขอขอบคุณ หน่วยงาน ทุกๆหน่วยงานนะครับ ที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับแล้วก็ ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า จะต้องมีในครั้งต่อๆไปอีกแน่นอนนะครับ เมื่อสักครู่ คนที่จะต้องลืมไม่ได้นะครับก็คือคุณพ่อ ที่มาให้กำลังใจ คือคุณยุทธอังกีนันท์ อดีตสสเพชรบุรี ที่ดูแลพี่น้องประชาชนมาตลอดนะครับ ผมเองพูดไม่เก่งนะครับพี่น้อง แต่ว่าการที่ได้รับความไว้วางใจ ให้เป็นสส ของประชาชน นะก็ได้รับหลายๆบทบาทครับ ไม่ว่าจะเป็นกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ ก็ดูแลหลายหน่วยงานครับ ที่จะทำให้พี่น้องนั้นมีความสงบสุข ผาสุก ทั้งในเรื่องเศรษฐกิจความมั่นคงนะครับ และผมก็ยังได้มีประสบการณ์ จากการที่ได้ทำงานให้กับพี่น้องประชาชนมา ตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งนับปัจจุบันนี้ก็ ยี่สิบ ปีพอดีครับ ผมยืนยันครับว่า เราจะไม่ ไปเล่นเกมการเมืองกับใครทั้งสิ้น พี่น้องอาจจะเห็นเสื้อแดงเสื้อเหลือง เสื้อหลายๆสี ที่ออกมาพูดกันทะเลาะกัน แต่ผมยืนยันว่า ยุทธพลของพี่น้องนี่จะไม่ไปเล่นกับเขาครับ เพราะผมจะทำงานอย่างเดียวทำงานให้กับพี่น้องประชาชน ที่กำลัง เรียกว่าให้กำลังใจผมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ผมจะไม่ตกเป็นเครื่องมือการเล่นเกมการเมืองเป็นอันขาด พี่น้องครับ ใน หลายปีที่ผ่านมา บ้านเมืองเราเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตทางการเมือง เกิดการต่อสู้กันทางการเมืองอย่างรุนแรง แม้กระทั่งในรัฐสภา ซึ่งผมเอง ถือว่าโชคดีครับ ที่ได้เข้าไปดู ได้เข้าไปเป็นผู้สังเกตการณ์คนหนึ่ง นะที่จะ เลือกที่จะไม่ยืนข้างใดเลย ผมจะเดินสายกลาง จะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอน และไม่ต้องห่วงว่าที่ผ่านมานั้น จะเป็นอย่างไรนะครับแต่วันข้างหน้าต่อไป ผมมีโครงการดีๆที่จะให้พี่น้องประชาชนอีกหนึ่งโครงการที่เกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบุรี แต่ขอให้สำเร็จ แล้วก็จะ มาแถลงให้พี่น้องฟัง ในอีกไม่ไม่นานนี้นะครับพี่น้องครับแล้ววันนี้นั้น ท่านยุทธอังกีนันนั้นท่านก็บอกว่า ขอให้รวบรัดเพราะว่าพี่น้อง ที่เดินทางมาเนี่ย เดี๋ยวจะขากลับจะโดนฝนนะครับเพราะเมื่อวานเนี้ย เราจัดที่วัดลาดก็ปรากฏว่าฝนไม่เป็นใจนะครับก็ทำให้การจัดงานนั้นขลุกขลัก ก็ยังมีคนที่ ไป พูดในแง่ที่ไม่ดีกับผมแต่ผมก็ไม่ถือสาครับเพราะว่าวันนี้ผมทำเพื่อประชาชนผมไม่สนใจแล้วผมก็อยากจะเชิญชวน คนที่ ว่าผมเมื่อวานนี้นะครับ ให้ทำได้อย่างผมบ้าง แล้วพี่น้องก็จะได้ประโยชน์เช่นเดียวกัน พี่น้องครับทีมงานของพวกเราในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณจรินแสงเจริญคุณไวยพจน์น้อยจำหลัด นะครับคุณ มนูอาลีนะครับคุณ พีระเกตแก้ว นะครับแล้วก็คุณเฮียสี่เรียกกันแต่เฮียสี่นี่คือผู้ประสานงานของสสทั้งหมด แล้วก็ยังมีผู้ช่วยสส ที่อยู่ที่เต็นท์ รับลงทะเบียน อยู่ข้างหน้านะครับ พวกเราทำงานเป็นทีมครับ เพื่อพี่น้องประชาชนจริงๆวันนี้ถ้าพูดมากไปกว่านี้เดี๋ยวจะผิดนโยบายเราทำมากกว่าพูดครับเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมอยากจะขอ เชิญชวนท่านอสมที่ได้เตรียมเพื่อที่จะ แจกของเล็กๆน้อยๆให้กับพี่น้องประชาชน ประจำที่เลยนะครับ แล้วผมขอ แจ้งกับพี่น้องว่า สิ่งของที่จะให้พี่น้องนั้น เราให้ทุกคนนะครับบ้านท่านมีสิบคนท่านก็จะได้รับสิบคน นะฮะ อาจจะเป็นของที่มันไม่มากไม่ไม่น้อยแต่มันก็พอสมควรที่จะ ให้เป็นความห่วงใยสำหรับ ผม ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นหน้าเปิดสภา ก็คงไม่มีเวลาที่จะลงมาพบกับพี่น้องมากเพราะว่าผมเป็นวิปรัฐบาลเป็นคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะต้องทำงานคอยประสานงานในสภาผู้แทนราษฎร ก็จึงไม่ค่อยมีเวลาลงมาครับแต่ทีมงานของเราพร้อมที่จะทำงานเพื่อพี่น้องอย่างเต็มที่ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขออวยพรและขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่อยู่ในสากลโลกจงดลบันดาลให้พี่น้องประชาชนทุกๆท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาและขอให้รวยรวยรวยทุกท่านครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
เราคือชาติไทยพัฒนายึดปวงประชาเป็นวิถี ให้พี่น้องอยู่ดีกินดีคือปลายทางที่จะก้าวไป ชาติไทยพัฒนาบนเส้นทางประชาธิปไตยเราคือชาติไทยพัฒนายึดปวงประชาเป็นวิถี
คือทางที่เราจะก้าวไปมั่นคงใน อุดมการณ์
ให้พี่น้องอยู่ดีกินดีคือปลายทางที่จะก้าวไป
ยึดถือธรรมาภิบาลเป็นรากฐานอันประเทือง
เชื่อในวิถีนิติธรรมเป็นหลักนำทางการเมือง
ปัญหาแต่ละเรื่องคลี่คลายได้ด้วยสามัคคี
ชาติไทยพัฒนา บนเราคือชาติไทยพัฒนา เราคือชาติไทยพัฒนายึดปวงประชาเป็นวิถี
คือทางที่เราจะก้าวไปมั่นคงใน อุดมการณ์
ให้พี่น้องอยู่สถาบันหลักสร้างให้พี่น้องอยู่ดีกินดี ปลายทางที่จะก้าวไป
ยึดถือธรรมาภิบาลเป็นรากฐานอันประเทือง
ร่วมใจกันพัฒนาบนเส้นทางเชื่อในวิถีนิติธรรมเป็นหลักนำทางการเมือง
ทางที่เราจะก้าวไปมั่นคงในหาแต่ละเรื่องคลี่คลายได้ด้วยสามัคคี
ร่วมใจกันพัฒนา บนเส้นเราคือชาติไทยพัฒนา เราคือชาติไทยพัฒนา ประชาเป็นวิถีให้พี่น้องอยู่ดีกินดี ให้พี่น้องอยู่ดีกินดีคือเราคือชาติไทยพัฒนา ร่วมใจกันพัฒนาบนเส้นทางประชาธิปไตย
คือทางที่เราจะก้าวไปมั่นคงในอุดมการณ์
ร่วมใจกันพัฒนาบนเส้นทางประชาธิปไตยคือทางที่เราจะก้าวไป เราคือชาติไทยพัฒนาบนเส้นทางประชาธิปไตยเราคือชาติไทยพัฒนา เราคือชาติไทยพัฒนา ให้พี่น้องอยู่ดีกินดีคือปลายทางที่จะก้าวไป ชาติไทยพัฒนาบนเส้นทางประชาธิปไตย
คือทางที่เราจะก้าวไปมั่นคงในอุดมการณ์
ยึดมั่นสถาบันหลักสร้างความรักสองประสาน
ยึดถือธรรมาภิบาลเป็นรากฐานอันประเทือง
เชื่อในวิถีนิติธรรม หลักนำทางการเมือง
ปัญหาแต่ละเรื่องคลี่คลายได้ด้วยสามัคคี
เราคือชาติไทยพัฒนา เราคือชาติไทยพัฒนายึดปวงประชาเป็นวิถีให้พี่น้องอยู่ดีกินดีให้พี่น้องอยู่ดีกินดีคือปลายทางที่จะก้าวไป ร่วมใจกันพัฒนาบนเส้นทางประชาธิปไตย
คือทางที่เราจะก้าวไปมั่นคงในอุดมการณ์
ร่วมใจกันพัฒนาบนเส้นทางประชาธิปไตยคือทางที่เราจะก้าวไป เราคือชาติไทยพัฒนาบนเส้นทางประชาธิปไตยเราคือชาติไทยพัฒนา เราคือชาติไทยพัฒนา